ธาตุเหล็กสารอาหารสำคัญคุณแม่ได้รับเพียงพอแล้วหรือยัง ผมนิกนะครับนักกำหนดอาหารครับผมวันนี้นะครับจะมาชวนคุยเรื่องของความสำคัญของธาตุเหล็กครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่านมแม่หรือว่าน้ำนมมารดาเนี่ยเป็นอาหารที่สำคัญแล้วก็ดีที่สุดสำหรับทารกทุกคนนะครับน้ำนมของคุณแม่เนี่ยก็จะสกัดจากเลือดของคุณแม่นั่นเองนะครับทำการกลั่นกรองแล้วก็เกิดเป็นสารอาหารต่างๆที่มาอยู่ในน้ำนมครับฉะนั้นเราก็พูดได้เลยว่าคุณภาพของน้ำนมความครบถ้วนของสารอาหารก็มาจากการบริโภคอาหารของคุณแม่เช่นกันงั้นนะครับก็ยังมีรายงานและการศึกษาอยู่ว่าธาตุเหล็กเนี่ยเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่คุณแม่หลายๆคนอาจจะได้รับไม่เพียงพอจากอาหารแล้วน้ำนมคุณแม่ก็จะมีปริมาณธาตุเหล็กที่ลดน้อยลงมาแล้วอาจส่งผลกระทบกับทารกทำให้ได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอตามไปด้วยครับคุณแม่ทุกคนนะครับที่กำลังให้นมบุตรอยู่เนี่ยก็ควรจะให้ความสำคัญกับการเลือกหาอาหารที่มีธาตุเหล็กมาบริโภคเป็นประจำครับอาหารที่มีธาตุเหล็กนะครับก็เป็นเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวนะครับไข่และเต้าหู้เองก็สามารถให้ธาตุเหล็กได้เช่นกันครับหากมีคำแนะนำจากคุณหมอประจำตัวนะครับว่าให้เสริมเม็ดธาตุเหล็กด้วยนะครับก็แนะนำว่าให้กินเป็นประจำตามคำแนะนำของคุณหมอนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแม่คนใดมีอาการข้างเคียงนะครับเช่นไม่สบายท้องท้องอืดหรือว่าถ่ายดำแล้วรู้สึกไม่สบายตัวเนี่ยอาจจะเลือกเม็ดธาตุเหล็กมาบริโภคควบคู่กับมื้ออาหารหรือกินพร้อมกันเลยจะช่วยลดปัญหาผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากธาตุเหล็กตัวนี้ได้ครับมื้อไหนที่เราตั้งใจกินธาตุเหล็กแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกกินผักผลไม้สดหรืออาหารที่มีวิตามินซีนะครับเช่นส้มนะครับก็จะช่วยให้ธาตุเหล็กดูดซึมดีขึ้นด้วยครับนอกจากนี้นะครับมื้อไหนเนี่ยเราตั้งใจที่จะได้รับธาตุเหล็กแล้วควรหลีกเลี่ยงการดื่มนมครับเพราะว่าแคลเซียมในนมเนี่ยจะแย่งกันดูดซึมกับธาตุเหล็กทำให้ทั้งสองอย่างไม่สามารถดูดซึมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและคราวหน้านะครับผมจะมีความรู้อะไรมาชวนคุยอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม